ขึ้นกับหญิงท้องแก่คนหนึ่งที่ทนไม่ไหวค่ะ คลอดลูกขณะที่เจ้าที่ชุดกู้ภัยนะคะ เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยค่ะ โดยคลิปภาพดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกนั่นแหละค่ะ ที่ถูกบันทึกเอาไว้ได้โดยอาสาสมัครกู้ภัยลำพญา ในอำเภอเมืองจังหวัดยะลาขณะกำลังนำหญิงสาวท้องแก่ใกล้คลอด ส่งโรงพยาบาลหลังจากรับแจ้งนะคะ ปรากฏว่าระหว่างทางที่นำส่งโรงพยาบาล หญิงสาวคนนี้ค่ะได้เบ่งคลอดทารกออกมาทำให้อาสาสมัครกู้ภัย2คนที่เป็นผู้หญิงและผู้ชาย ได้ช่วยกันทำคลอดให้หญิงสาวคนดังกล่าว โดยให้อาสาสมัครกู้ภัยผู้หญิงอีกคนเป็นคนช่วยทำทราบเบื้องต้นว่าทารกที่คลอดมานั้นเป็นเพศหญิงนะคะ มีลักษณะแข็งแรงสมบูรณ์ส่งเสียงดังค่ะ ได้ลืมตาดูโลกโดยอาสาสมัครกู้ภัยก็ไม่ได้มีการเขียนข้อความบรรยายไว้ว่า เมื่อหนูน้อยใจร้อนรีบออกมาดูโลกเมื่อเวลาเที่ยงคืน 26 นาทีของวันที่ 29 ตุลาคมนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เจ้าที่บอกว่าก็ตกใจแล้วค่ะตอนแรกแต่ก็สามารถช่วยชีวิตทั้งแม่และลูกได้อย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งบอกว่าการให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ยคุณแม่ก็น่าจะมีอาการเพลียหน่อยนึง ส่วนเด็กที่คลอดออกมาก็เป็นเพศหญิงนะคะ แข็งแรงดีร่างกายสมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของครอบครัวและก็หมอพยาบาลแล้วค่ะ